มาอัปเกรดความบันเทิงและคุณภาพเสียงในรถของเดิมให้คุณสุดล้ำมากยิ่งขึ้น ด้วยจอขนาดใหญ่ที่รองรับการใช้ Apple CarPlay Android Auto ลำโพงหน้าลำโพงหลัง Subwoofer และแอมป์ที่ทำให้เสียงดีแตกต่างจากเดิม สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงและความบันเทิงใน mu-x คันนี้ครับ เรียกว่ารถคันเดิมของคุณเนี่ยจะมาเปลี่ยนโฉมความบันเทิงและคุณภาพเสียงใหม่ให้แตกต่างจากเดิมแบบสิ้นเชิงครับ เพราะว่าเราเพิ่มจอขนาด เก้า นิ้วที่เป็นแบบตัว High End ของ Alpine ที่เรียกว่าเสียงดีภาพชัด และมี Wireless Apple CarPlay Android Auto ใช้ดูแผนที่ใหญ่ชัดเต็มตานะครับ และมีชุดเครื่องเสียงเรียกว่าจัดเต็มทั้งระบบทั้ง system เดี๋ยวผมพาชมข้างในครับ คุณภาพเสียงและเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มต้นจากตัว Alpine เก้า นิ้ว ซึ่งบอกเลยครับว่ามันทำให้รถคันนี้ดูล้ำมากยิ่งขึ้นจริง ๆ แล้วตอนเดิมเนี่ยลูกค้าอยากได้แค่ เจ็ด นิ้ว ใส่เข้าไปแล้วเราคุยกันตรงๆว่า เดี๋ยวใส่ไปเนี่ยรถใช้นานอีกหลายปี ถ้าเราไม่ใส่จอใหญ่วันนี้ เดี๋ยววันหน้าก็ต้องซื้อถูกไหมครับ แล้วบางทีเนี่ยหลายคนที่อายุเยอะสายตายาว ฉะนั้นการที่จะดีไซน์วันนี้มันสำคัญมากคือถ้าซื้อ เจ็ด นิ้วเกิดอนาคตสายตายาวขึ้นมา เจ็ด นิ้วไม่ไหวจริงๆนะ ฉะนั้นก็เลยตัดสินใจแล้วซื้อ เก้า นิ้วไปเลยพอติดเข้าไปปุ๊บลูกค้าชอบครับ เพราะว่ามันดูล้ำมากยิ่งขึ้น คืออาจจะดูยื่น แต่ว่ามันดูเต็มตาแล้วมันทำให้เราใช้ความบันเทิงนี่แบบดูแบบสบายตามากๆครับ แล้วก็ไม่ได้บังแอร์ทุกอย่างที่ทางแอร์เนี่ยยังสามารถที่จะวิ่งผ่าน ทุกอย่างได้ตามปกติทีเนี้ยตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษคือเรื่องของคุณภาพเสียงที่เป็นแบบ Hi-Res ก็คือสามารถเล่นแบบไฟตั้มได้ หรือว่าเป็นบลูทูธแบบ แอล แด ซี ก็ได้ เชื่อมต่อ CarPlay Android Auto ได้อย่างนี้ครับ นี่คือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มาจากสมาร์ทโฟนของเรา ฉะนั้นพื้นฐานเราก็คือเรื่องของการใช้แผนที่ถูกไหมครับ กดแล้วนำทางได้เลยนะครับ
Head north, then turn left.
ถ้าเปิดเมนูไทยก็พูดภาษาไทยนะครับ แล้วก็เปิดเพลงง่ายๆ อย่างนี้ ทุกอย่างง่ายมากนะครับ แบ่งครึ่งหน้าจอได้ครับ อ่านี่ปึ๊บนะผมนะรูปนี้แบ่งครึ่งได้ เดี๋ยวเปิดเป็นเพลงหน่อยเมื่อกี้ลูกค้าเอาเพลงนี้มาทดสอบจริงๆผมชอบวงนี้มากนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเปิดผ่านเอ่อ YouTube มันจะผ่านเปล่าอย่างเงี้ยอ่านง่ายๆ basic มาก แตะขึ้นถูกไหมครับ กดมันง่ายมาก simple นะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงถือว่าตัวนี้มาครบมาก ๆ ครับ จากที่กล่าวตอนแรกผมพูดว่ามันมีแอมไม่ได้พูดคำว่า ดี เอส พี amp เพราะว่าหลายคนคุ้นชินกับคำว่า ดี เอส พี amp แต่ว่าหาว่าทำไมคันนี้ถึงไม่ดีไซน์เรื่อง ดี เอส พี amp ในระบบ เพราะว่าเราเริ่มต้นจาก Front Alpine ที่เป็นแบบตัวท็อปแล้ว แล้วมันมีระบบปรับแต่งเสียงมาให้ครบ ถามว่าใน ดี เอส พี amp คุณใช้อะไรบ้าง หลักๆก็คือ crossover นะครับ Time Alignment และก็ Equalizer ซึ่งทั้ง สาม สิ่งนี้มันก็มีอยู่ในจอแบรนด์ Alpine ตัวนี้อยู่แล้วที่ตัดความถี่ได้อย่างดีเยี่ยม ฉะนั้นโจทย์ของคันนี้คือพอเรามี front ที่ดี เราต้องต่อ อาร์ ซี เอ ไม่ใช่ High Power อาร์ ซี เอ ต่อวิ่งเข้ามาที่แอมป์ของ Alpine ตัวนี้นะครับที่เป็นซีรีส์ R นะครับแล้วออกสู่ลำโพงเลยนะครับง่ายมากตัวแอมป์วางทางด้านขวานะครับแล้วก็ออกสู่ลำโพงลำโพงในคันนี้นะครับเลือกใช้ลำโพงตัวหน้าที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงหน่อยคือหน้าหลังที่ว่าคนละรุ่นเลยนะเพราะว่าเน้นนั่งหน้าเป็นหลักหลังนานๆมีคนนั่งทีก็คือด้านหน้าใช้ตัว Hertz ที่เป็น เอ็ม แอล เค หนึ่งหกห้า พี ซึ่งเป็นรุ่นคุณภาพสูงของอิตาลีใส่เข้าเบ้าตำแหน่งเดิมนะครับทุกอย่างดูเหมือนเดิมแต่ว่าในทุก detail ของการติดตั้งอ่ะเราให้ความสำคัญนะก็คือติดตั้งสวยงามไม่พอตัวที่ประตูเนี่ยนะครับ spacer ไม่ใช่พลาสติกนะเราใช้แบบไม้ที่เป็นไม้เกรดคุณภาพดีๆเลยครับที่ว่าพอติดเข้าไปปุ๊บเป็นไม้กันชื้นด้วยการทำงานของ mid bass ก็ดีไม่ใช่แค่แค่ประตูแค่ตัวฐานลำโพงนะการ damp ก็เหมือนกันนะครับเราเลือกใช้แผ่น damp เกรด high-end ของ เอส ซี พี เลยก็คือ damp ทำให้โครงสร้างของตัวประตูแข็งแรงเจอฐานไม้เข้าไป mid bass ออกมาเนี่ยโหแน่นมากที่เปิดให้ฟังว่าแน่นมากขนาดซับวูเฟอร์ไม่เปิดเนี่ยยังโอเคเลยนะครับด้านหลังนี่ก็คือเป็น Hertz แต่เป็นรุ่นเล็กหน่อยก็คือแบบแกนร่วมขอแค่พอมีสร้างบรรยากาศให้มันดังทั้งคันนะครับทางด้านซ้ายครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือซับวูเฟอร์ขนาดแปดนิ้วของ Alpine ติดซ่อนตีครอบเรียบร้อยทุกอย่างเวลามองจากภายนอกเนี่ยทุกอย่างดูเดิมๆหมดนะแต่คุณภาพเสียงความแน่นแตกต่างจากเดิมแบบสิ้นเชิงครับเดี๋ยวผมจะบันทึกเสียงให้ฟังจากไมค์นี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะให้ดูว่าผมมีคอมพิวเตอร์ทำไมก็เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้ ดี เอส พี Amp แต่เราใช้ไมโครโฟนแบบนี้ที่มาวัดเป็น อาร์ ที เอ เห็นเป็นกราฟเคลื่อนไหวแบบนี้เลยครับแล้วเราก็ปรับเซต อี คิว ปรับ time ทุกอย่างเนี่ยผ่านจาก front Alpine เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น preset ที่เป็น time แล้วกันนะครับมีแบบไม่มี time กับมีแล้วก็มี อี คิว อ่า อี คิว อ่า time ไม่มีนะครับแล้วก็มี อี คิว ของ time อ่าแบบนี้เลยเดี๋ยวเราลองฟังกันดูเป็นการฟังเพราะคู่หน้ากับ sub ด้วยนะอ่ะเอาแค่นี้เลยจะได้แบบอยากให้ฟังว่าลำโพงผมว่าเปิดหลังหน่อยกันอ่ะบางคนเดี๋ยวไม่ชินอ่ะผมเปิดหลังตัวนิดนึงอ่ะแบบนี้ประมาณนี้อ่ะลองฟังดูครับเปิดซับวูเฟอร์แล้วก็ CarPlay กันนะจึ๊บอ่ะเปิดหลังคือเปิดหลังไว้หน่อยเป็นบรรยากาศแล้วกันครับอ่ะลองดูครับ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว ดังรอยเท้าที่ งไว้บนหาดทราย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย ให้ทรายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันเฮี้ยวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ แค่นั้นก็ดีใจ
ทั้งหมดนี้คือรูปแบบของการสร้างความบันเทิงและคุณภาพเสียงในรถคันนี้ให้ดูล้ำและเต็มอิ่มมากยิ่งขึ้น โดยจุดเริ่มต้นของลูกค้าจริงๆเริ่มต้นจากการเลือกวิทยุที่เน้นของคุณภาพทั้งตัวแบรนด์คุณภาพเสียง คุณภาพเครื่องเพื่อที่จะได้ใช้งานได้อย่างยาวนาน และก็สร้างความบันเทิงแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าทำไม YouTube ไม่มีเพราะว่า CarPlay ไม่รองรับแต่จริงๆแล้ว มันสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมง่ายๆครับแบบพวก เอ ไอ Box หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปก็สามารถทำให้จอตรงนี้สามารถดู YouTube Netflix ได้ง่ายๆ ได้เช่นกัน ซึ่งถ้าเกิดอนาคตอยากจะใช้งานความสามารถนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์เลยก็สามารถไปต่อกับเทคโนโลยีที่จะเกิดในอนาคตแบบง่ายๆครับ ถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดความบันเทิงในสไตล์รถของคุณในแบบไหนก็แล้วแต่ที่ Humming ของเรามีหลากหลายโซลูชันแน่นอน จอแบรนด์ High End จอ Android คุณภาพสูง ชุดเครื่องเสียงแบบเล็กกลางใหญ่เรามีครบที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน ร้านอยู่บนถนนชนินครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe สวัสดีครับ